We are your safe zone.
สวัสดีครับพวกเรา IC
สวัสดีครับ
คนแนะนำตัวทีละคน แต่พี่อยากได้ inner ที่เป็นตัวเอง
เอ้ย
ใครก่อน
ตูนเลย
เสียงดังนิดนึงลูก
สวัสดีครับตูน IC นะครับ
เออ
สวัสดีครับโฟโต้ IC ครับ
สวัสดีครับทีม IC ครับ
สวัสดีครับก้าว IC ครับ
อ้าว
สวัสดีครับพาย IC ครับ
สวัสดีครับน็อต IC ครับผม
สวัสดีครับมาร์ค IC ครับ สวัสดีครับคาน IC ครับ
สวัสดีครับกั้ง ICU แล้วกันครับผมเป็นหัวหน้าด้อมแล้วกันสวัสดีครับครับ
พูดถึงน้องๆก่อนค่ะทำไมถึงมาเป็น IC ได้
โอเค ก็จริงๆ จุดเริ่มต้นของ IC นะครับ ก็คือมาจาก One Trainee แหละครับ แล้วก็หลายๆ คนน่าจะได้เห็น One Trainee กันไปแล้วเนาะ แล้วก็โปรเจกต์ One Trainee เราก็ยาวมาถึง 1 ปีแล้ว แล้วก็มีcelebrate ครบ 1 ปีไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็เราก็มองหาทางใหม่ๆ ของน้องที่รู้ว่าน้องจะเติบโตทางไหนได้ ซึ่งทางนั้นมันเป็นสิ่งที่ใจทุกคนเขาชอบมากๆ แล้วน้องๆเขาก็พิสูจให้เราเห็นว่าเขาสามารถเป็นบอยกรุ๊ปได้ก็เลยเกิดขึ้นของ IC ครับผม
หนึ่งปีที่ผ่านมาเห็นพัฒนาการของเขาแล้วเป็นไง
เห็นแบบโอ้โห ตกใจเอาจริงๆเขายังตกใจเราก็ตกใจมากเพราะว่าเอาจริงๆเราห่างกันไปช่วงหนึ่งเนาะพี่ๆเจอน้องตอนที่ออดิชั่นแรกๆใช่ไหมครับแล้วก็น้องก็จะ train กันมีร้องมีเต้นต่างๆ แล้วก็วันที่เราเข้าไปดูตอนแรกคือพอห้องซ้อมอะครับมันอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากเพราะเขาก็ยังแบบกังวลอะไรกันอยู่ แต่วันที่เขามาทำประเมินให้เราดูอะเฮ้ยมันเห็นเสน่ห์ของเขาจริงๆว่าทั้ง 8 คนเขามีอะไรบางอย่างที่พออยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นมวลแห่งความสนุก เราก็เลยมองว่าเอ้ยในความเป็นบอยกรุ๊ปในตลาดตอนนี้นะครับผมเราก็ยังไม่เคยทำบอยกรุ๊ปที่เป็นทรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็นี่เป็นบอยกรุ๊ปต้องใช้คำว่าเป็นจริงๆเป็นวงที่ 2 ของช่องวันของเรานะครับก็วงแรกจะเป็นพี่พี่ last one นะฮะพอเป็นพี่พี่ last one พอมาเป็นวงนี้ก็ต้องเป็นวงที่เราอยากทำวงที่มีความแตกต่างขึ้นไป มีความเป็นเด็ก Gen Z มากขึ้นนั่นก็เป็นอีกที่มาหนึ่งที่ทำไมถึงชื่อว่า IC ด้วยครับผม
การทำงานเพราะน้องๆแต่ละคนมีพื้นฐานไม่เท่ากันอย่างเงี้ย
ครับ
งานมันก็จะแบบ แค่ไหน
คนไหนพื้นฐานศูนย์เลยฮะคนไหนนะนี่
จากอะไรอะลูก
มันเริ่มต้นจากอะไรครับคาน
คันเออคันไปใกล้ๆเลย
ครับ
เริ่มต้นจากทุกอย่างเลยครับ
จากทุกอย่างเลยครับเป็นไงบ้างครับ
ให้ผมที่ต้องเริ่ม
ต้องเริ่มต้นคำถามคือเราเอางี้ดีกว่าแป๊บนึงผมเล่าเรื่องตลกให้ฟัง วันแรกที่คานมาออดิชั่นอ่ะเขาพูดแต่ภาษาอังกฤษนะ แล้วเราตอนที่เราให้เขาออดิชั่นคือให้เขาพูดภาษาอังกฤษกับมาร์กอยู่ 2 คน แล้วเพื่อเราจะดูแค่เสน่ห์ว่าเฮ้ยเขาต้องทำอะไรได้บ้างอะมากกว่านั้นอะพอเขาพูดภาษาอังกฤษกันก็เลยมีเสน่ห์ตรงนั้นขึ้นมา ทีนี้วันนี้เขาอาจจะพูดภาษาไทยยังงงๆอยู่บ้างครับแต่ว่าเมื่อกี้คำถามพี่ก็คือว่าวันแรกที่เราไม่เคยร้องเต้นเลยอะเออมันเริ่มจากอะไร มันเริ่มจากแบบต้องเรียนร้องเรียนเต้นรู้สึกไงก็ได้ตอนนั้น
ให้ผมมันรู้สึกแบบมันต้องเริ่มต้นที่
ความเชื่อใจในตัวเองอะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจในตัวเองอยู่แล้ว แต่มันมี 7 คนที่เป็นเพื่อนผมอะครับที่มาคอยช่วยผมให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ผมก็เลยกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นนะครับ
ในตอนแรกที่ก้าวเข้ามามันเป็น one trainee
อะไรนะครับ
ในตอนแรกที่หนูก้าวเข้ามาเป็น one trainee ทั้งที่หนูเต้นไม่เป็นร้องไม่เป็นเลยทำไมถึงเลือกที่จะมา
เลือกที่จะมาเหรอครับ ตอนแรกผมคิดว่า ถ้าเกิดผมทำในสิ่งนี้มันก็ไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าให้ทำให้สุด แล้วอีกสิ่งที่ทำให้ผมอยู่ก็คือเพื่อนผมครับ
คานอายุเท่าไหร่
ผม 17 ครับ
โตขึ้นเยอะมากครับผมว่าปีหนึ่งเอาจริงๆตอนแรกนี่เมื่อกี้
ปีที่แล้วเขา16เองนะ
16 ใช่ นี่ตูนก็เหมือนกันปีที่แล้ว 15 คนนี้ไม่พูดใช่ไหมครับ คนนี้ไม่ยอมเดินครับ ตอนแรกมาคือเขาตัวสูงมากใช่ไหมตูนยังเล่าบรรยากาศวันนั้นหน่อยพวกพี่ให้ทำอะไรวันนั้น
ก็ <laughs> ตอนวันแรกที่มารวมกันเหมือนให้แบบ acting ร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ <laughs> ทำไม่เป็นแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ย
แล้วทำไมถึงไม่ยอมเดินอ่ะ
ให้เดินแบบใช่ไหมตอนนั้นให้เดินแบบ
เฮ้ยตอนนี้เดินได้ยัง
เดินได้ครับ
โอ้โหเมื่อกี้เห็นแล้วไงครับ ตอนเปิดเขามีแบบท่าสะบัดมืออะไรก็ด้วยผมเฮ้ยมือไปชนอะไรมาเปล่าเป็น acting เดี๋ยวนี้เขาเยอะครับมีรีลา
เรากล้าที่จะแบบออกจากกรอบตรงนั้นนะคะแล้วก็มาทำ
ผมว่าน่าจะเป็นความสนุกครับพอเราสนุกที่จะทำกับมันมันก็เริ่มที่จะแบบกล้าลองนู่นลองนี่อะไรครับพอ เห็นตัวเองในกระจกเนี่ยก็เริ่มสนุกเต้นร้องอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราต้องทำการบ้านหนักกว่า
ใช่ครับก็ค่อนข้างหนักครับ
ย้อนกลับไปอันแรกที่บอกว่าพื้นฐานแต่ละคนไม่เท่ากัน ขอย้อนได้ไหมว่าใครมีพื้นฐานอะไรมาบ้าง
โฟโต้เป็นไงครับ
โฟโต้
โฟโต้ก่อนหน้านี้หนูมีพื้นฐานอะไรเต้นได้ร้องได้
ไม่เคยเต้นไม่เคยร้อง
พูดดังนิดนึงนะไม่เคยร้องไม่เคยเต้นเลย
ไม่เคยร้องไม่เคยเต้นเลยครับ
ครับมีไหมไม่มีพื้นฐาน
เคยแสดงครับแสดง
แสดงบ้าง
ก็คือมาเริ่มใหม่ที่นี่หมดเลย
ครับผม
ตอนแรกยากไหม
ตอนแรกครับ ก็เคยแบบท้ออยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ เพื่อนๆนี่แหละครับว่าแบบ ผมแบบ เหมือน เวลาเต้นแล้วดูแบบมีออร่ามีเสน่ห์ขึ้นมาผมก็แบบเฮ้ยเริ่มมั่นใจขึ้นเริ่ม
ใคร spoil ใคร spoil
กำลัง
มาร์กเลยครับมาร์ก
spoil
ชอบพูดว่าแบบโฟโต้เต้น ลายสวยมากเลย
แล้วผมก็เวลาเห็นเขาเต้นทีไรผมก็แบบ คนนี้มีออร่าเพราะลายเต้นเขาสวยมากครับ
เนี่ยผมมั่นใจเพราะ
ผมก็จะบอกเขาตลอดว่าเนี่ยเต้นสวยอย่างนี้ทำไมไม่โพสสักที ผมก็จะตื้อจนกว่าเขาจะโพสนี่แหละ
ซึ่งอันนี้จริงครับเขาดองคลิปเต้นสวยๆไว้เยอะมากเขาไม่ลงสักทีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมครับ
เขารอ
เต้นเก่งมาก
เต้นเก่งมาก
ผมว่ามันยังไม่ดีพอ ยังไม่ 100%
มันจะมีวันนั้นที่ปล่อยไหมครับคลิปเนี้ย <laughs> อยากรู้ ไม่อยากดูแล้วเหมือนกัน
โพสได้ไหมวันนี้โพสได้ไหม
คลิปหนึ่งสักคลิปหนึ่ง
โอเคได้
เดี๋ยวหลังจากนี้มันเป็นชื่อว่า IC แล้วไง
ใช่ครับ
เราแบบว่า
เดี๋ยว
โชว์หน่อยได้ครับผม
โอเคอ่ะพี่ทีมแล้วครับมี
พี่ทีม
ของผมก็
มีพื้นฐานอะไรก่อน
เหมือนกับเพื่อนๆครับไม่มีพื้นฐานครับร้อง
พื้นฐานไอซ์ฮอกกี้นับไหมครับ
อันนี้จะเป็น
มันช่วยอะไรได้ไหม
เออมันช่วยได้ปะคือไม่
เออ
เต้นไม่ได้ร้องไม่ได้
ผมว่ามันช่วยแค่ มีแรงในการเต้นครับ
อ่า
ใช่
กล้ามเนื้อมีแรงในการเต้น
มีแรง
อ่า
แต่พื้นฐานก่อนหน้านี้คือเรา
โอ้โห ไม่อยากจะนึกเลยครับ
แล้วทำไมอยู่ๆจากนักกีฬาจะมาเป็นไอดอลเนี่ย
ผมว่ามันเป็นโอกาสที่แบบ มีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับ
โอ้
ก็เลยรู้สึกว่าก็ลองดูก็ไม่เสียหายเหมือนที่คาดพูดเลยครับ
อ่า แล้วถ้าเมื่อตอนที่เรามันไม่มีเลยอะ ใคร support แต่ว่าแบบเฮ้ยแบบให้ไปต่อ
พ่อกับแม่นะครับเพราะเขาก็มองเห็นว่าถ้าเราปฏิเสธไปตั้งแต่ต้นมันก็เหมือนก็ มันเรียกว่าอะไรอะแบบ
มันเสียโอกาส
ใช่มันเสียโอกาสครับก็เลย
คือน้องครับน้องเป็นคนหนึ่งที่พอเราคุยไปด้วยเราจะรู้แล้วว่าจริงๆเด็กทุกคนนะไม่ใช่แค่ทีมนะครับเด็กทุกคนเลยฮะพอเราคุยไปด้วยจะยิ่งรู้ว่าเขาพร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ๆหมดเลยแล้วก็เด็ก gen ใหม่เนี่ยเป็นเด็ก gen ที่กล้าที่จะลองผมว่าเขาเห็นเยอะด้วยแล้วก็การเติบโตของน้องทั้ง8คนนะครับต้องบอกว่าที่เขาได้ทุกวันนี้เพราะว่าโซเชียลมีเดียด้วยแล้วก็หลายๆอย่างที่ทำให้เขามองเห็นว่าเขาก็สามารถไปเป็นคนนั้นได้แล้วพอทุกวันนี้พอเขาได้โอกาสจากตอน One Trainee ครับเขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากจะเก็บทุกอย่างไว้ให้ได้ทั้งร้องทั้งเต้นเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดพวกผมบอกว่าเฮ้ยยังไม่ผ่านมาตรฐานนะเขาก็บอกว่าผมจะสู้ครับขอเวลาอีกแค่นับเป็นชั่วโมงเลยเขาบอกขอเวลาแค่100 ชั่วโมงผมทำได้ครับอะไรเงี้ยผมเห็นถึงความแบบตั้งใจตรงนั้นน่ะใช่ซึ่ง
แต่ทีมก็มี part ที่เป็นนักกีฬาด้วย แล้วพอมา part นี้ที่มันก็ต้องทำไปด้วยอ่ะมันไม่มีเวลา
แต่ว่าให้ผม
ก็ถ้าพูดจริงๆก็ไม่มี
อยากไปคาราโอเกะ
<laughs> ไม่คือผมว่ามันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับถ้าเราจะมาเอาดีด้านนี้มันก็ต้องทุ่มเทกับมันครับ
อ่ะแล้วตอนนั้นแบ่งยังไงอ่ะแบ่ง part ยังไง
ตอนแรกๆส่วนใหญ่เวลาซ้อมมันจะเป็นวันธรรมดาครับแล้วก็ฮอกกี้ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์มากกว่ามันก็ยังพอแบ่งได้ครับ
แต่มันไม่เหนื่อยเหรอคะ
เหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อย
อ่ะแต่ก็ยังที่จะทำต่อ
ถือว่าท่านตอนนะตอนนี้ถือว่า เบาเรื่องกีฬาลงครับเพราะว่าเสี่ยงเจ็บตัวด้วยก็เลยยัง ไม่อยาก
โอเคอ่ะพี่ก้าวครับคนนี้เป็นหนึ่งในแรเพราะว่า
ก็มี
ร้องเพลงมาก่อน
ครับผม
ร้องเพลงมาก่อนยังไงครับ
ก็ถ้าเรื่องการเต้นผมไม่เคยเต้นมาก่อนเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นร้องเพลงก็จะเป็นร้องเพลงเล่นๆครับเพราะว่าผมเล่นดนตรีมาก่อนเป็นวงดนตรีที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้ครับก็เลยมีพื้นฐานมาบ้างครับ
อืมอ่ะแต่ว่าคือก็ต้องมารื้อพื้นฐานการเต้นใหม่เหมือนกัน
ใช่ครับผมเพราะไม่เคยเต้นมาก่อนเลยครับจริงๆร้องเพลงด้วยครับก็มาเรียนร้องเพลงที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
คือเขาจะมีวงครับวงกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็คือเคยคุ้นเคยกับแค่ร้องมาบ้างอะไรเงี้ยแต่พอต้องมาเต้นด้วยตอนแรกเขาเป็นหนึ่งในคนที่เครียดมากๆใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เครียดมากๆ
เพราะร่างกายผมแบบแข็งไปหมดเลยครับเพราะแบบ ไม่ค่อยยืดอะครับผมอะไรประมาณนี้
ทำไมคือ
<laughs>
คือ
กล้ามเนื้อมันต่อต้านเราขนาดนั้นเหรอ
หัวสั่งไปแล้วแต่แบบเอ้ย
เอาหัวไปแล้วแต่มือไม่ไป
มันไม่ไป ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือโอเคละ
รักกันแล้วครับสนิทกันแล้วครับตอนนี้
แล้ว
คุยกันทุกวันไง
ใช่ครับ
<laughs> ดีครับมาพี่พายครับยังไงครับ
ครับ
เคยมี skill อะไรมาก่อนบ้าง
พายเต้นได้ร้องได้
ไม่ครับใครจริงๆแค่แบบเคยเต้นลีดมาครับแต่ว่าแบบว่าเต้นจริงๆแบบไม่เคยครับแบบเคยเรียนคลาสเต้นรอบเดียวเลยครับ แค่นั้นเลยครับ
แล้วก็คือมาเริ่มที่นี่
ใช่มาเริ่มที่นี้แบบว่าเป็นการเดินทางครั้งใหม่ครับเพราะว่าจริงๆแบบตอนที่พาอยู่แบบว่ามหาลัยอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่แบบได้ทำกิจกรรมแบบว่าเป็นนักร้องนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแบบทำแบบสนุกสนุกเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอ่ะรู้สึกว่าเราชอบตั้งแต่ตอนนั้นแหละแต่ว่ามันยังมีโอกาสที่แบบได้ทำจริงๆจังๆสักครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วพอพายเรียนจบมาปุ๊บ ก็มีโอกาสนี้เข้ามาครับ แล้วพายก็รู้สึกว่าเฮ้ย นี่แหละมันคือการเดินทางครั้งใหม่ของเราแล้วมันรู้สึกว่าถ้าเราไม่จับโอกาสนี้ไว้แล้ววันหนึ่งเราปล่อยไปอะตัวพายจะเสียดายเองแบบที่เออเราปล่อยให้ความฝันของครั้งหนึ่งของเรามันแบบหายไปครับ
ตอนแรกที่รู้ว่าจะต้องมารวมกับน้องอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหมพี่พาย
ไม่ตอนเอาจริงๆนะตอนแรกพายคิดว่าแบบเออ อายุเนี่ย
เออเป็นคำถามที่กดดันนะ
น่าจะแบบประมาณแบบ20
คนถามก็ยังกดดัน
21 19
อ่า ยังไงครับ
พอพายแบบเข้ามาจริงๆก็โอ้ว้าวเรา <laughs> 23คนเดียวแล้วแบบว่าถัดมาก็เป็น19แล้วน้องก็เป็นน้องเล็กสุดแบบ16เลยอะไรเงี้ยครับ ตอนแรกก็มีความกดดันว่าเอ้ยเราจะเข้ากับน้องได้ไหมแต่กลายว่าแบบเออแบบเราสนิทกันมากแล้วก็รักกันมากครับ
อ่ะพี่น้องนะครับ
อ่า พี่น็อตครับ
สนิทกับร่างกายป่ะลูก
ให้พูดตรงๆก็
เอา
ถ้าเป็นตอนแรกนะครับ ผมไม่สนิทกับร่างกายเลยครับผม แต่ถ้าตอนนี้ก็ ลองส่งมาสักเพลงหนึ่งก็ได้ครับผม
อ่าโอเคพี่ตกใจ
หน้าพี่กั้งก่อนนะ
ครับไม่แต่ว่าเอาจริงๆคือน้องทุกคนอ่ะเขาจะมีแบบว่าวันซ้อมใช่ไหมครับทุกครั้งคือซ้อมเสร็จอ่ะเขาก็เหนื่อยแล้วนะแต่ก็ยังแบบคอยถ่าย TikTok อะไรกันตลอดแต่เอาจริงๆสิ่งนั้นอ่ะทำให้เขาเต้นเก่งขึ้นทุกครั้งจริงๆผมเห็นเลยว่านอกจากคลาสเรียนที่สอนแล้วอ่ะอย่างน้องอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนแรกๆเหมือนกันที่แบบเฮ้ยไปแกะท่านั้นมาแล้วพี่อย่างเงี้ยพี่กั้งเต้นยังครับเพลงนี้อะไรเงี้ยเขาจะมาถามคนแรกๆเหมือนกันครับผม
น้องก็เปิดทีมปะเพราะว่าน้องก็เป็น
ใช่
ใช่ไอซ์ฮอกกี้เหมือนกันตอนนี้เป็นทีมชาติด้วยใช่ไหมยังเป็นอยู่
ก็ยังเป็นทีมชาติอยู่ครับผมก็ตามเก็บทุกรายการอยู่ครับผม
ครับ
อ้าวแล้วคือมันแบ่งเวลาได้เหรอคะ
ผมว่าเวลาหลังซ้อมเนี่ยมันจะมีเวลาที่แบบผมสามารถไปซ้อมฮอกกี้ได้ แล้วก็ ฮอกกี้มันจะซ้อมช่วงประมาณ2 ทุ่ม4 3 ทุ่มอะไรพวกนี้ครับ ก็จะเลิกดึกหน่อย แต่ก็ ผมทุ่มเทให้ทั้งสองอย่างเลยครับผม ก็จะทำให้ดีที่สุดในทั้งสองฝ่ายครับผม
เพราะว่าเราก็ต้องเรียนด้วยซ้อมฮอกกี้ด้วยแล้วก็มาซ้อมนี้ด้วย
ใช่
หนูหนักเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นหนูก็แข่งถูกปะ
ใช่ครับ ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆครับผมก็เสียน้ำตาไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มีทั้งแข่งฮอกกี้เนาะแล้วก็เตรียมตัวเข้ามหาลัย แล้วก็ต้องมาซ้อมที่ตึกอีก แต่อย่างช่วงเนี้ยผมไม่ต้องเตรียมตัวเข้ามหาลัยแล้วก็เหลือสอบ final อย่างเดียว ก็เลยเบาลงไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องฮอกกี้ก็ซ้อมเรื่อยๆครับผม อย่างเรื่องเต้นผมจะ แบ่งให้เป็นแบบ เวลาชัดเจนมากๆครับผมก็คือ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มไม่ก็ไม่ใช่สิ
6 โมง 6 โมง 6 โมง
6 โมง 6 โมงถึง 3 ทุ่มแต่ถ้าคลาสไหนแบบมันเลิกช้ากว่าก็ผมจะขอออกมาก่อนครึ่งชั่วโมงครับผม
6 โมง
ตอนที่เราเมื่อกี้บอกว่าแบบมีเสียน้ำตามันเสียเพราะอะไรเสียเพราะเหนื่อยหรือเสียเพราะท้อ
มันก็หลายๆอย่างครับมันทั้งเหนื่อยทั้งท้อทั้งแบบ ผมจะทำได้ไหมอะไรอย่างนี้เพราะแบบผมก็แบ่งเวลา เยอะมากๆอะครับเพราะว่า ด้วยกิจกรรมที่ผมทำหลายๆอย่างด้วยเรื่องการเรียนการเต้นการร้องเพลงไม่ก็ฮอกกี้ครับ
สายกิจกรรมครับแต่ว่าเขาทำได้ดีนะครับเขาทำได้ดีแล้วพวกเราก็ภูมิใจทุกครั้งที่บอกว่าเขาไปทำนู่นมาไปสอบมาอยู่ตั้งแต่ตอนเขาสอบตอนนู้นอย่างเงี้ย
พี่กั้งสังเกตเห็นไหมว่าแบบแต่ละคนอาจจะท้อ
ใช่ โอ้ยท้อทุกคนอันนี้เอาจริงๆผมหลังยิ่งหลังๆท้อทุกคนจริงๆถูกไหม
ท้อทุกคน
ถูกไหมถูกมากแม่เพราะว่าคือเราเห็นไงว่าน้องเขารู้ว่าใจเขาชอบเรื่องสิ่งนี้มากๆครับแต่คนที่ไม่ได้มี basic หรือไม่ได้เรียนมาตั้งแต่เด็กแน่นอนว่าระยะเวลาเอาจริงไม่ถึงปีด้วยซ้ำกว่าเราจะทำจริงจังตอนที่เป็นบอยกรุ๊ปเนี่ยฮะเขาใช้เวลาแค่แป๊บเดียวจริงๆในการที่แบบต้องเอาใจตัวเองขึ้นมาว่าเหนื่อยจากงานนั้นเหนื่อยจากสิ่งต่างๆที่เป็นส่วนตัวแล้วยังต้องมาเหนื่อยสิ่งนี้เขาก็ทุ่มให้จริงๆอย่างเงี้ยฮะซึ่งผมว่าเพื่อนๆกันเองอย่างเงี้ยพี่ก้าวอย่างเงี้ยหรือว่าพี่พายก็จะคอยแบบว่าคุมน้องตลอดว่าเฮ้ยทุกคนต้องสู้หน่อยอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไวบ์ดีมากครับ
แต่มีคนหนึ่งที่เป็นครู ยังไงคะครูมาร์ค
ครูมาร์คครับจาน
อ๋อ มาร์ค
เขาเรียกจานมาร์ค
ก็
อาจารย์มาร์คนี่คือน่าจะสบายสุดเลย
ไม่เชื่อครับผมก็มาจากศูนย์เหมือนกันครับ
อะไร
ครับผมก็ไม่เคยเรียนเต้นหรืออะไรเลยครับร้องเคยเรียนนิดนึงครับมาเพื่อเตรียม <coughs> ขอโทษครับเพื่อเตรียมตัวเข้าออดิชั่นครับแค่นั้นครับ
ก็คือไม่มีพื้นฐานอะไรมาเหมือนกัน
ใช่ครับเพิ่งมาชอบเต้นเพิ่งได้เรียนเต้นครั้งแรกดีกว่าครับที่ One Trainee
แต่ทุกคนยกให้เป็นอาจารย์เลยนะ
ใช่
เพราะอะไรครับ
ไม่ได้ยินบนเวที
พอ ไม่
ผมไม่รู้เหมือนกัน
รู้เหมือนกัน
ไม่ you เก่ง
ไม่
you มั่นใจสุด
มาร์คซ้อมเยอะครับ
คุณ
เลย
เออ
ลายเต้นสวยมากๆอ่ะ
จริง
น่าจะพอช่วงแบบออดิชั่นแรกๆผมพอเขามีโอกาสให้เรียนเต้นนะครับผมก็ น่าจะ enjoy นี้สุดครับมันถึงได้พัฒนาขนาดนี้
แต่คือเราเป็นสาย support คือหมายถึงว่าแบบ
ใช่ครับ ชอบ support คานนะใช่
ชอบสวัสดิ์คานนะครับ
ใช่เวลาคานเขามีอะไรเขาก็จะมาถามผมแล้วผมก็จะช่วยเขาแล้วผมก็ดีใจที่จะได้ช่วยเขาครับเพราะ เรียกว่าอะไรการที่ผมได้ช่วยเขาอะผมก็แบบได้ฝึกไปในตัวด้วยใช่
เราชมเขาเหรอเหมือนที่ชม
ขอเสริมครับเขาเป็นคนที่แบบเขาเก่งมากครับแต่เขาจะแบบถ่อมตัวตลอดว่าแบบเขายังแบบไม่เก่งแต่จริงๆคือทุกคนเห็นตรงกันว่าเฮ้ย you อ่ะโคตรมีพรสวรรค์เลยจริงๆนะครับแล้วเขาก็แบบว่าเวลาเห็นเพื่อนคนไหนไลน์แบบไม่ยังไม่ถูกเนี่ยเขาก็จะเข้าไปช่วยตลอดเลยก็เลยแบบเป็นอาจารย์สองท่านนะอาจารย์โต้กับอาจารย์มาร์ค
เรามีอาจารย์สองท่าน
ใช่ เป็นคนแบบว่า ช่วยเก็บลายเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย Detail
พี่กั้งคิดว่าน้องๆพร้อมไหมคะกับการแบบเปิดตัว
ครับผม
เดบิวต์เพลงแรก
นอกจากทุกคนกดดันแล้วเนี่ยน้องๆมองแบบ
ตอนนี้ทุกคนแบบนี้ละ
มองเลยเอาจริงๆผมว่าคำว่าพร้อมอ่ะมันอยู่ที่ว่าทุกคนจะมองว่ามันคือพร้อมด้วยอะไรนะพร้อมด้วยความสามารถพร้อมด้วยอะไรต่างๆแต่ว่าน้องๆอ่ะเขาพูดให้ผมเห็นว่าเขาพร้อมด้วยใจจริงๆใจน้องๆทุกคนคือรู้เลยว่าถ้าเราคอยวางโจทย์ที่มันยากขึ้นเรื่อยๆครับเขาพร้อมจะสู้แล้วก็ไม่ใช่สู้แค่คนเดียวแต่สู้8คนพร้อมกัน คือสิ่งที่เราบอกเลยว่าเราหาได้ยากมากในทุกวันนี้คนเก่งหาได้เยอะแต่ว่าทำไมเราถึงเลือกพุชเด็กที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองวันหนึ่งจะได้มาเป็นบอยกรุ๊ปไม่ได้มีความฝันนั้นตั้งแต่เด็กเพราะสิ่งหนึ่งเขาพิสูจให้เราเห็นแล้วก็ทีมงานทุกคนอย่างที่ผมได้พูดบนเวทีไปว่าทีมงานทุกคนเห็นเลยว่าเขากัดไม่ปล่อยเขาอยากได้จริงๆแล้วก็เขาพิสูจให้เราเห็นว่าใจเขามันสู้ได้กับวงการตอนนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า IC พอเมื่อเราปล่อยเพลงมาแล้วเมื่อเราปล่อยตัวตนที่เป็น IC จริงๆมาแล้วมันจะเป็นสีใหม่ใน T-POP มากๆที่คนเห็นแล้วจะรู้สึกว่าโอ้มันคือความสดใสมันคือตามชื่อเขาเลยคำว่ามันเป็น safe zone บางอย่างของเขาครับซึ่งเราเลยมองว่าเอ้ยถ้าเราอยู่ๆเราได้8คนที่เป็นแบบ combination ที่ดีขนาดนี้ทำไมเราถึงไม่ลงทุนทำล่ะครับแล้วก็ทุกคนก็เลยตัดสินใจว่าโอเคพี่บอยต่างๆทุกคนมองเลยว่าไฟเขียวไปเลยลุยเลยเราก็เลยตอนนี้ถามว่าพร้อมไหมเอาจริงไม่ใช่แค่น้องๆพร้อมทีมงานทุกคนก็พร้อมครับผม
เพราะอย่างที่พี่กั้งบอกว่าตอนนี้คือ T-Pop แบบมาเยอะเยอะมากเสน่ห์ของ
ครับ ครับ
IC ตรงไหนคะพี่กั้ง
เสน่ห์ของ IC คือสิ่งที่หลายๆคนในหลายๆวงการใน T-POP ดีกว่าหลายๆคนใน T-POP พยายามมองหาว่าเราอยากจะรวมตัวคนที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนกัน8คนมาอยู่เป็นหนึ่งซึ่งถ้าเราคิดแบบนั้นตั้งต้นนะเราหาไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าสมมุติว่าในความเป็นจริงเรามาเจอเขาที่เป็น8คนแล้วมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันและดันรวมอยู่ด้วยกันได้เสน่ห์ของเขามันคือความแตกต่างที่รวมตัวผมมาบอกน้องๆเสมอว่าให้น้องๆคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนอันนี้ดูเนิร์ดนิดนึงนะเป็น Infinity Stone ของ Avenger
ครับ
ซึ่งเราจะบอกน้องว่าทุกคนน่ะคือเฉิดฉายในแบบตัวเองเป็นเพชรเนาะเป็นเพชรเป็น gem ในแบบตัวเองแต่ว่าพอทุกคนมีแสงที่แตกต่างกันนะพอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันคือ power ที่แข็งแรงที่สุดนะครับแล้วก็ซึ่งเรามองเห็นเลยว่าน้องๆก็เคยถามว่าทำไมถึงเลือกพวกผมครับทำไมถึงชอบทำไมถึงให้พวกเราเดบิวต์ ทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เพราะทุกคนมีเสน่ห์เพราะทุกคนอยู่ด้วยกันแล้วมันรอดอยู่ด้วยกันแล้วมันสู้ได้นะครับแล้วก็เอาจริงๆในตลาด T-POP ตอนนี้ผมไม่ได้มองว่าการแข่งขันสูงมันจะทำให้ เหนื่อยเนาะแต่มันจะทำให้สนุกมากกว่าทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสีใหม่ๆเข้ามาทำให้ คนดูทุกคนอ่ะแฟนคลับรู้สึกว่าได้รับอะไรบางอย่างไปซึ่งผมว่าแฟนคลับก็มีใช้คำว่ามีกำลังใจมากพอที่ส่งให้เขาแล้วเขาก็จะทำให้แฟนคลับได้ภูมิใจแน่นอนครับผม
เพลงแรกที่จะปล่อยออกมาที่บอกว่าต้นปีนี่คือใกล้ขนาดไหนคะ
โอ้
ฉลองปีใหม่กลับมาได้นี่เลย
คือถ้าผมโดนจี้มากกว่านี้ผมคงบอกวันแล้วอะ <laughs> เมื่อกี้ก็พยายามเลี่ยงสุดๆแล้วเอาจริงใกล้ผมว่า
มีฤกษ์งามแล้ว
มีเรื่องงามแล้วครับ แล้วก็ไม่นานเพราะว่าน้องๆทุกคนเขาก็รู้แล้วแหละว่า deadline เขาคือวันไหนเขาก็ต้อง push ตัวเองกันเหมือนกันผมพูดเสมอว่าพวกเราก็แค่ครึ่งหนึ่งเนาะหมายถึงงานเบื้องหลังครึ่งหนึ่งน้องๆอีก 50% 50%นั้นจะพิสูจได้ขนาดไหนก็อยู่ที่น้องๆแล้วครับผม
น้องๆพร้อมขึ้น stage หลังจากนี้ใช่ไหมคะ
พร้อมครับ
อ่ะร้องเพลงใหม่ให้ฟังหน่อย
เฮ้ย นี่ไง อ๋อ รู้แล้ว
จังหวะชุลมุน
เออ
อ่ะขอตัวแทนสักหนึ่งคนก็ได้ครับขอบคุณแฟนๆหน่อย
อ๋อ
ที่เขา support แล้วก็รอติดตามผลงาน
อ่ะครับผม
ก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่คอยให้กำลังใจมาตลอด 1 ปีกว่าๆนะครับผมก็พวกเราพร้อมแล้วนะครับ ที่จะเดบิวต์เป็นศิลปินช่องวันนะครับในชื่อวง ไอซี นะครับรอติดตามได้เลยนะครับ ว่าเราจะขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนบ้างครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ